ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้า
ครับครับ ผมก็มาอยู่กับน้องไต้ฝุ่น
ครับผม
วันนี้เราก็มากันที่สนามช้างบุรีรัมย์
ใช่ วันนี้อากาศดีนะหนาวหนาวสิบเจ็ดองศา
หนาว เมื่อคืนผมนอนแข็งเลย
อะไรแข็งครับ
ขาแข็งไปหมด
โอ้โห
ยืนทำรถนานนิดนึง
อ๋อ ถึงว่ายืนตัวตรงไม่ค่อยได้นะ
<laughs> มาขับรถแข่งเพื่อการทดสอบผลิตภัณฑ์น้ำมันปตทของเรานั่นเอง
ใช่ครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่น PTTLubricants ของเราฮะ
ครับ
สำหรับรถคันนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่องนี่เลยฮะ
นี่นะครับ
Performa Synthetic Racing นะครับ
อ่า
ก็คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ PTTLubricants
ครับ
ตัวนี้เนี่ยฟิล์มน้ำมันก็จะแข็งแรงเป็นพิเศษเหมาะกับการใช้งานที่หนักหน่วงอย่างสภาวะการแข่งขันอย่างนี้ครับ
อ่า เพราะว่ารอบเครื่องแต่ละเกียร์นี่เห็นว่าซัดกัน
โอ้ยก็
เฉียดเฉียดหมื่นรอบเลย
รถแข่งใช่ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน บางทีเป็นหมื่นรอบอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าตัวโมโมหน่อยนี่ก็หมื่นหน่อยๆ
ใช่ แล้วคิดดูว่าเครื่องยนต์อ่ะมันต้องทำงานหนักขนาดไหนนะครับ
เอา โอ้โห แล้วรอบเกียร์แต่ละเกียร์นี่หาว่าที่สนามช้างบุรีรัมย์สิบสองโค้งต้องเปลี่ยนเกียร์กี่ครั้ง
โอ้โห ไม่อยากจะนึกเดี๋ยว โอ้โห ขึ้นลงขึ้นลง แต่ละโค้งนี่ก็ถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็น่าจะหลุดโค้งกันบ้างเหมือนกัน
อ่า ใช่ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีรอบเครื่องเกิน
ครับผม
อันนี้ก็พัง
มีผลเสียได้ถ้าฟิล์มน้ำมันไม่แข็งแรงพอใช่ไหมเหล็กที่สีกับเหล็กเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสึกหรอกับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะพังเร็วกว่าการที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับ อ๋อ อันตอนนี้ก็คือไปช่วยแบ่งเบาภาระในการเสียดสีของเครื่องยนต์
ใช่ครับ ช่วยให้มันหล่อลื่นขึ้น การเสียดสีก็มีฟิล์มน้ำมันคอยปกป้องอยู่
ครับ
ซึ่งตัวนี้ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ เอส เอ็น ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดในปัจจุบันนี้เลย
ครับ
ก็คือให้การปกป้องที่แข็งแรง
อ๋อเพราะฉะนั้นสนามนี้
ครับผม
เรียกได้ว่าน้ำมันทุกอย่างที่เป็นน้ำมันเลยดีกว่า
น้ำมันที่ดีที่สุด ของที่อยู่เครื่องมือที่ดีที่สุด ขาดอย่างเดียวครับฝีมือนักแข่งเนี่ยนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปลองกันก่อน แล้วมาติดตามกันว่าสองหนุ่มขี้เหร่กับหนุ่มหล่อเขาจะมาล่อกันยังไงดีวะ
ครับผม ผมขี้เหร่ได้ไหมพี่ก้าหรอ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ รถหนึ่งคัน
ครับผม
ขับอยู่สามรุ่น
สามรุ่นสองคน
สองคนแต่ทีนี้ต้องมาดูกันว่าสามรุ่นเนี่ยวิ่งอยู่สามวันน้ำมันเครื่อง
ครับ
พี ที ที ของเราจะเอาอยู่ไหม
อ่า
อ่า เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดีกว่า
ได้ครับ มาพิสูจน์ไปพร้อมกันฮะ
อ่ะ ฮะไปครับเดี๋ยวลงสนามกันเลยดีกว่าเดี๋ยวใส่ชุดแล้วต้องไปแล้วนี่
โอเค ต้องไปแล้ว qualify